เก้าไมล์
เก้าไม้
ฮะ โอ้โห พลาดแล้ว
มันเอากี่แลบเนี่ย
เอาเริ่มแล้วด้วยไอ้เหี้ย
ลันชิงซีซั่นแล้วด้วยชิบหาย
เออ
เออออกไม่ได้เร็ว
อย่าไปหยอง
รูนสองพันหมด
ไม่แต่งด้วยวะ
แข่งกันเยอะๆเดี๋ยวละมัน
ไม่ซื้อรถคันนี้ไปด้วยโถู
หนึ่งซื้อซื้อไหมไม่แต่ละ
รถอะไรวะ
อ้าวก็มีคันเดียวนี่
อ้าวก็มีคันก็มีคันเดียวเดียว
เอามีคันเดียว
เออ
โอเคช่างแม่งสีอะไรดี สีดำแล้วกัน
เล่นยังไงวะแบบเนี่ย
เออก็ใช่ไงได้ไงกูยังไม่รู้เลยเลย
กูมีความรู้สึกว่าเหมือนรถคันนี้จะยิงปืนได้
ใช่ยิงได้พี่
ใช่มีตายว่ะ
ยิบหายแล้ว
ยิบหายแล้วไอ้แต่อยู่หลังสุดว่ะ
มีหลังสุดว่ะซัดเลยไหม
ยิงตัวอะไรวะยิงตัว E ป่ะวะ
เอาเลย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 
กูมันโดดอุ้ยเหี้ยกูโดด
เอ้ากดตัวกดไลค์โดดแล้วน่ะ
กด E
อี
ไม่น่าโดดเล่นเลยกูยิบหาย
ผมหลุดออกนอกแบบเลย
เบรกกระโดดชนป้าย เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมันบังคับยังไงวะอุ้ย
กูเกือบลืม
อ๋อนั่นแหละดิมันบังคับยังไงวะ
เอ่อมองไม่เห็นเป้าหมาย
อ๋อบังคับเหมือนนี้เลย
เอ้ยมันมองไม่เห็นไอ้ห่า ที่ที่แปดแสดงที่ตามหลังมึงอยู่
ที่สิบเอ็ด
เอามีคนขับกลับเหรอพี่
เอ้ามันขับกลับมาไหมวะ มันกลับไปไหน อ๋อหรือว่าทางมันย้อนได้กลับอยู่แล้ว
เปล่าพี่มันลืมเก็บไอ้เนี่ยไอ้
ไม่ใช่ทางมันย้อนกลับ
เหลืองๆอะ เหรอ
เออมันเป็น checkpoint แบบวนไงวนพาถนนมันวน
ไอจิ้วครับครับ
แต่มันขับสวนทางผมนะ
ก็นั่นแหละมัน
เออ
checkpoint มันวนกลับ
ไปพี่
อ๋อเออเออโอเคก็ว่าอยู่
ที่สิบเอ็ด
โอ้ยพี่ผายขี่สวนทางกันแต่ชนกันปะเนี่ย
ใครมันตีลังกาวะ
เฮ้ยตีลังกาไปเลยเหี้ย อ้าวระเบิด
เอา
โอ้ยมุมกล้องมุมกล้อง
ไอ้อาม
ระเบิด
พลาดแล้วโดดพลาดแล้ว
อาม
โอ้ยกูลบไม่ได้กูลบไม่ได้
รถมัน รถมันไม่ได้แรงนะแม่งลงเนินมันเลยแรงเว้ย
เออ เย่
เอาวิวเข้าแล้วเหรอ
ถูกมันน็อกรอบไปแล้วไอ้ที่หนึ่งอะ
ไปหล่นปะเนี่ยไม่หล่น
มันบังคับเหมือนอันนี้เลย เหมือนเฮลิคอปเตอร์เลย
ดับเบิลยู เอสดีเอาอะ อุ้ย เดี๋ยวไปกด
สวัสดีอาร์มว่าไง
อ้าวอ้าว
ฮะคิวอยู่ไหนอะ
หลังมึงอะ
อุ้ย
อะไรอยู่เฮ้ย
อ้าวมีคนเสียหลัก
เออหล่น
เอาไว้
เอ้าอยู่ดีสตาร์ทแล้วมันหมุนเอ้า
เอา เสียหลัก
ตุ้มเอ้าเป็นระเบิดด้วยยิกเก้ ขับอยู่ข้างล่าง
กูกลางร่มโดนใครวะขอโทษ
กูไม่กูไม่ขึ้นไปแล้วกูขับอยู่ข้างล่างเลยแหละ
What the fuck
กลางร่มโดนใครไปดู
แล้ว
ที่หนึ่งขับโหดจังวะ
อยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างอะ
อยู่ที่สอง
ที่สิบเอ็ด
วิวสิบเอ็ดเหรอ
สองสอง
ผมว่าสิบเอ็ด
อ๋อวิวสอง
เออ
วิวโหดจังวะ
ไม่รู้เมื่อกี้ขับมาได้เอง
แล้วที่หนึ่งมันไปไหนแล้วเนี่ย
ไปนู่นแล้วนะ
<laughs> เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ต้องไม่ ดี เอ็น เอฟ แล้ววะ
ไปเร็วมากพี่
เฮ้ยมันเบียดไอ้ห่านี่เล่นสกปรก
บอกแล้ว
เวน
ไอ้ตัวเอสใช่ปะล่ะ
ไม่รู้อะ
เฮ้ยคาคารอต
แม่งเล่นสกปรกแม่งเบียดไอ้ห่านี่แม่ง เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
ผมก็โดนพี่ตามไปเกียรติ พี่บอกห้าไม่เบียด
แม่งพอจะโดนแซงแล้วเบียดไอ้ห่า
แย่แย่แย่
แย่
ถึงมันถึงแล้วนะ
ใช่เหรอเข้าสัญญาณไปแล้วเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรวิวพี่ตามมาตรงตูดมึงติดติด
อะไร
คนสร้างมันว่างเหรอวะเนี่ย
คอร์สตาสร้างไปแล้วเออนั่นไงพี่ลำ <laughs> เออ
อยู่ข้างหลังมึงไง
เอ้ย
นี่มัน
เอ้ยเป็นไฟเยอร์
Fast and Furious นี่หว่า
ไปวิวแล้วเราไปเข้าแล้วเราก็ไปดูคนอื่นจากฟากฟ้ากัน
เรียบร้อย
เย่
ดูดูฟลิปฟลิป
แข่งแล้ว นี่ไงเฟิร์ส
เออ
ลืมโลเกือบโลไม่เกือบโลแล้วเนี่ย
อยู่ที่สิบแล้วมันมีสิบสามคน
ข่าวด้วยเว้ย
อ๋อเหรอโอเคแสดงว่าไม่โล
กี้มันมีข่าวด้วย
เออยังไงก็ไม่ทันนะห้าวิเอง
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เอ
ไม่ทัน
แม่งเอ้ยไม่ทัน
อเส้นชัยอยู่แค่เอื้อม เอือ
นิดเดียวเอง
โอ้มันน่าจะให้ใช้ missile ได้กูว่ามันเลย
โอ้ผมว่าเริ่มเล่นแดงก็ระเบิดแล้วฮะ
กี่โมงแล้วอ่ะ
กี่โมงแล้วอ่ะ
ผมเมื่อกี้ไม่รู้ปุ่มไอ้เหี้ย
ห้าทุ่มจะจะเที่ยงคืนแล้ว
ทุ่มครึ่ง
โอ้โหมีเริ่มโอเคเริ่ม
เคตาแดงด้วยเยอะ
เริ่มแอร์แอร์ขนาดนี้
แย่
ดิไลท์
What the fuck did like <laughs>
คิดแล้ว
<laughs>